ไม้ใหญ่ในป่าถูกโค่นลงไปเรื่อยๆ แม้จะไม่มีเลื่อยเครื่องแต่อาศัยความชำนาญและเรี่ยวแรงของคนงาน ทำให้ต้นไม้ใหญ่หลายคนโอบถูกโค่นลงมากองเรียงรายอยู่ในป่า รอเวลาให้รถซุงเข้ามาบรรทุกออกไป ป่าใหญ่ไพรกว้างที่รกร้างปลอดเปลี่ยวมานับร้อยนับพันปี ต้องมาถูกบุกรุกแผ้วถางโดยมนุษย์ตัวเล็กๆบางครั้งธรรมชาติก็ขัดขวางด้วยการเอาคืนบ้างเหมือนกัน คนงานหลายคนต้องล้มตายลงไปเพราะไข้ป่า บางคนจับไข้เพ้อคลั่งจนเพื่อนพ้องหาว่าผีเข้า แต่แม้จะบนบานศาลกล่าวเพียงไร ส่วนมากคนไข้ก็ไม่รอด นอกจากมาลาเรียตัวร้าย ยังมีอุบัติเหตุจากการตัดไม้ ที่พลาดเมื่อไรก็อาจจะตายได้ง่ายๆไม้ใหญ่ขนาดนั้นกว่าคนงานจะใช้เลื่อยมือชักสองคน ค่อยๆเปิดเปลือกไม้ทีละน้อย พอคับคลองเลื่อยก็ต้องใช้ขวานขนาดใหญ่ฟันเปิดปากให้กว้างออกไปแล้วใช้เลื่อยชักต่อ ทำเช่นนี้สลับกันไปครึ่งค่อนวันกว่าไม้จะโค่นลงมา การจะให้มันโค่นก็ต้องดูทิศทาง พยายามหลีกเลี่ยงการกระทบกระแทกหรือฟาดกับก้อนหินให้น้อยที่สุด พอไม้เริ่มจะล้ม คนตัดก็ต้องเตรียมตัวโดดหลบ ถ้าหลบผิดมุมก็อาจจะจมดินเอาได้ง่ายๆบางครั้งไม้เล็กที่อยู่ใกล้ๆถูกฟาดหักกระเด็นมาทับคนโค่นตายก็มี หลังจากต้นไม้ใหญ่ถูกโค่นลงมานอนเรียงรายอยู่ในป่า ฝ่ายชักลากก็จะตามเข้ามาสำรวจทาง เพื่อตัดไม้ให้รถแทรกเตอร์เกรดทางลำลองเข้ามาพอให้รถซุงวิ่งได้ ทางลากไม้ในป่าบางทีก็ไม่น่าเรียกว่าทาง เพราะมันทั้งขรุขระทั้งสูงชันตามพื้นที่ มีทั้งวนขึ้นเนินสูงและวกลงสู่ที่ต่ำตามพื้นลำห้วย รถบรรทุกซุงทุกคันเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อแถมมีวินติดข้างหน้าไว้ลากกับต้นไม้ด้วย แต่กระนั้นบางครั้งก็ยังไม่รอดต้องจอดติดโคลนอยู่กลางป่า รอเวลาให้คนออกไปตามแทรกเตอร์มาลาก สายัน หนุ่มใหญ่วัย30กว่าเป็นมือขับรถซุงที่ถือว่าดีที่สุดในป่านี้คนหนึ่ง เขาเคยเป็นลูกจ้างขับรถซุงมาแล้วหลายป่า ตั้งแต่ป่าตาคลีตากฟ้าไปจนถึงป่าบึงสามพันและวังชมพูของเขตเพชรบูรณ์ การขับรถซุงที่ว่าต้องใช้ฝีมือเพราะต้องรู้จักน้ำหนักรถและเส้นทางป่าที่ว่าจะรับน้ำหนักได้แค่ไหน เพื่อที่รถจะไม่ไปตกหล่มติดตายอยู่กลางทาง นอกจากนี้ยังต้องกะระยะโค้งระยะต้นไม้หรือหน้าผา คำนวณว่าจะพารถที่ยาวเหยียดผ่านไปได้หรือไม่ เรื่องที่หนักหนาสาหัสของมือขับใหม่ๆ คือการที่พวงมาลัยตีจนมือไม้บวม รถซุงยุคแรกๆพวงมาลัยไม่มี power ต้องออกแรงโหนหรือเหนี่ยวกันจนสุดตัว แล้วเวลารถตั้งตัวได้ พวงมาลัยก็จะตีกลับอย่างรวดเร็ว ช่วงนี้แหละถ้าไม่ระวังให้ดีมีหวังโดนพวงมาลัยตีเอามือหัก หรือถ้าไม่ตี แค่แรงกระแทกที่ผ่านไปบนทางขรุขระก็เล่นเอานักขับมือใหม่ มือไม้บวมจนหยิบจับอะไรไม่ได้ไปหลายวันเช่นกัน หลังจากเข้ามาสมัครงานกับบริษัทแล้วสายันก็ได้รับคำสั่งให้ขับรถเข้ามาบรรทุกไม้ซุงในเขตป่าทางบ้านบึงทันที เส้นทางรถซุงจากบางพระมาบ้านบึง แรกๆก็เป็นทางเกวียนเก่ามีหมู่บ้านเป็นระยะทำให้ไม่เปลี่ยวนัก เส้นทางลากซุงเหล่านี้เลาะเลียบเขาเขียวออกมาสู่ที่ราบกว้าง ทำให้ขับรถง่ายไม่ต้องปีนเขาสูงชัน ลำบากตรงที่มีลำห้วยลำธารหลายสายให้ต้องข้าม แต่หน้าแล้งน้ำแห้งห้วย พื้นที่เป็นทรายและกรวดแน่นพอให้รถซุงแล่นข้ามได้ แต่เมื่อเลยจากหลังตลาดบ้านบึงออกมาทางหนองปรือแล้ว เส้นทางก็ตัดเข้าป่าเปลี่ยว มีหมู่บ้านเล็กๆอีก 2-3 หลัง จากนั้นก็เป็นป่าพื้นใหญ่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่อีกเลย ความที่เป็นมือขับรถซุงเก่า ทำให้สายันมั่นใจคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น ชอบคุยทับถมและข่มเหงเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ บางครั้งเมาขึ้นมาก็หาเรื่องชกต่อยกันเป็นประจำ จนเชี่ยวต้องเรียกมาตักเตือนและคาดโทษ ว่าถ้าขืนมีเรื่องอีก เห็นทีจะต้องปลดออกให้ตกงานเสียบ้าง คนหัวแข็งกระด้างกระเดื่องอย่างสายันแทนที่จะรู้สำนึกว่าตัวเองผิดกลับโกรธฉุนเฉียวออกปากอาฆาตเชี่ยวกับคนสนิท ว่าถ้าขืนมาปลดก็คงได้เจอดี โชคดีที่ข่าวนี้ไม่เข้าถึงหูเชี่ยว บ่ายวันนี้สายันได้รับคำสั่งให้ตีรถเปล่าเข้ามารับไม้ซุงที่รถอีกคันพลิกคว่ำอยู่กลางป่า ข่าวว่าคนขับคันนั้นบาดเจ็บติดอยู่กลางป่าทั้งคืน กว่าจะมีคนมาช่วยนำไปส่งโรงพยาบาล เอ็งรีบเข้าไปเสียตอนนี้เผื่อจะทันกว้านไม้ขึ้นเสร็จก่อนมืด เชี่ยวกำชับลูกน้อง แล้วรถขายอย่างไปถึงหรือยัง สายันถาม เขาหมายถึงรถกว้านที่จะชักรอกไม้ซุงขึ้นบรรทุก ป่านนี้ถึงแล้วมั้ง ล่วงหน้าไปตั้งแต่เช้าแล้วนี่ ถ้าไม่ทันมืดก็ค้างสักคืนเช้าค่อยออกมา เสบียงอาหารอยู่ที่รถกว้านแล้ว เชี่ยวบอกแล้วเดินจากมา ถ้ารถกว้านยังไปไม่ถึงแล้วกูจะเอาอะไรกินวะ สายันบ่นพึมพำอย่างไม่พอใจแต่ก็ต้องทำตามคำสั่ง หลังจากนั้นก็ขับรถซุงตะบึงเข้าป่าทันที ทางลากไม้เมื่อพ้นหมู่บ้านสุดท้ายแล้วก็ผ่านเข้าไปในป่าใหญ่ที่มีร่มไม้ปกคลุมมืดครึ้ม จนแดดแทบส่องไม่ถึงพื้นดิน บ่ายวันนี้แสงแดดที่แผดกล้ามาตั้งแต่เช้าเริ่มหม่นมัวเหมือนทำท่าว่าฝนจะตก สายันอดนึกแปลกใจไม่ได้เพราะนี่เพิ่งจะย่างเข้าเดือนห้าฝนไม่น่าจะตก แต่จะเอาอะไรแน่กับป่าใหญ่อย่างนี้ บางทีข้างนอกแล้งแทบตายแต่ในป่ากลับมีฝนตกเฉยเลย หรือบางทีในเมืองร้อนจนนอนไม่หลับ แต่ในป่าลึกยามดึกกลับหนาวจนตัวสั่นนอนไม่ได้ไปตามๆกัน ทางลากไม้สายนี้ยังไม่แน่นนักเพราะเพิ่งมีรถเข้ามาไม่กี่เที่ยว บางช่วงก็เป็นหล่มลึกลงไปในหุบเขามืดครึ้มบางทีก็หักโค้งอ้อมต้นไม้ใหญ่ ทางแบบนี้ดูเหมือนไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายสำหรับมือใหม่ เพราะถ้ากะระยะไม่พ้นช่วงท้ายรถจะฟาดกับต้นไม้จนรถพลิกคว่ำได้ รถสูงที่บรรทุกไม้หนักอึ้งถ้าคว่ำลงไปอาจจะซัดเอาเก๋งที่นั่งคนขับกระเด็นกระดอนไปทางไหนก็ได้ เขาขับไปใจก็นึกถึงเพื่อนร่วมอาชีพที่ข่าวว่านอนเจ็บอยู่กลางป่าคนเดียวเกือบตาย ขณะเดียวกันป่าใหญ่ก็เริ่มหม่นครึ้มมากขึ้นทุกขณะเมื่อท้องฟ้าดำมืดเต็มไปด้วยเมฆฝนหลงฤดู เวลาบ่ายในป่าคล้ายเวลาใกล้ค่ำ เมื่อเมฆฝนครึ้มดำเข้ามาปกคลุมท้องฟ้า นกกาที่เคยเริงร่าร้องรับกันลั่นสนั่นป่า เหมือนจะรู้ว่าพายุใหญ่กำลังจะมา จึงพากันเกาะกิ่งไม้นิ่งเงียบเหงาไม่ส่งเสียงดังเคย สายันบังคับรถสูงเปล่าเลาะเลียบมาตามทางลำลองในป่า เพราะรถเบาทำให้ไม่มีปัญหาในการบังคับมากนัก สาลี่หรือล้อหลังถูกยกเก็บขึ้น ทำให้ตัวรถสั้นไม่ยากลำบากเหมือนตอนบรรทุกสูง กำลังนึกภาวนาว่าอย่าเพิ่งมีพายุฝนเลยเพราะถ้าฝนตกในป่าและมีพายุพัดด้วย ปัญหาใหญ่จะตามมาคือไม้ล้มขวางทาง แต่คำภาวนาไม่เป็นผล เพราะเลยทางชันขึ้นเนินแห่งหนึ่งมาไม่ทันไร เสียงลมพัดยอดไม้ในป่าก็อู้มาแต่ไกล ไม่ทันไร ยอดไม้สูงก็แกว่งไกวอย่างแรง ไม้ไล่หักโผงผางกิ่งไม้ใบไม้และผงฝุ่นปลิวฟุ้งจนมองอะไรแทบไม่เห็น กระบากต้นหนึ่งโดนลมกระชากจนขาดกลาง แล้วหลมฟาดลงมาเฉียดหลังคาเก๋งไปนิดเดียว รถสูงเปล่าแล่นตะบึงมากลางป่าท่ามกลางเสียงอึงอนของพายุ หลายครั้งกิ่งไม้หักโค่นฟาดลงบนสาลี่ท้าย ดีที่ไม่มีอะไรเสียหาย พายุพัดโหมกระหน่ำอยู่พักหนึ่ง ฝนเม็ดใหญ่ๆที่เรียกว่าฝนไล่ช้างก็สาดกราวลงมาทั่วป่า หนทางที่หม่นมัวอยู่แล้วจึงกลับมัวหม่นจนมองแทบไม่เห็น เมื่อเหลียวโค้งอ้อมเนินแห่งหนึ่ง มุ่งหน้าลงสู่หุบใหญ่ที่มีรอยตัดไม้ไว้ไม่นาน ซุงท่อนใหญ่ๆยังถูกวางทิ้งไว้กลาดเกลื่อน รถที่วิ่งมากระโดกกระดอนมาตามทางขรุขระ ก็ตกโครมลงไปในแอ่งที่มีดินแฉะๆอยู่ข้างใต้ เสียงเร่งเครื่องกระหึ่มขึ้น 2-3 ครั้ง ยิ่งเร่งรถก็ยิ่งจมลึกลงไปในแอ่งโคลน หนักเข้าคนขับก็ต้องโดดลงมา หลังจากตรวจดูพื้นดินนุ่มๆที่ล้อรถจมลงไปเกือบมิดแล้ว ก็จัดแจงลากสลิงรอกออกมา แล้วเดินลากออกไปมัดกับต้นไม้ข้างหน้า ล็อกจนแน่นหนาดีแล้วก็กลับขึ้นรถ ใส่เกียร์โลและกดคันวินค่อยๆเร่งเครื่องยนต์ให้วินทำหน้าที่ชักรอกตัวรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทีละน้อย สายสลิงตึงเป๋ง ลากตัวรถให้ขยับขึ้นช้าๆจนกระทั่งในที่สุดก็พ้นแอ่งดินแฉะขึ้นมาได้ หลังจากเก็บรอกสลิงเรียบร้อยแล้ว จึงกลับขึ้นรถอีกครั้ง ทั้งเนื้อทั้งตัวเปียกชุ่มโชกเพราะฝนกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตา นึกในใจว่าฝนลงหนักอย่างนี้ ถึงกว้านไม้ซุงขึ้นรถได้ก็ขับออกจากป่าไม่ได้อยู่ดีเพราะทางดินอ่อนนุ่มรับน้ำหนักรถไม่ไหว กว่า5 โมงเย็นแล้วฝนจึงเริ่มซาเม็ด ป่าแล้งชุ่มฉ่ำเขียวสดขึ้นมาทันตาเห็น ทางรถในป่าถูกน้ำกัดเซาะไหลเป็นทางลงสู่ที่ต่ำ บางช่วงมีน้ำขังอยู่บนทางราวกับหน้าฝน จนกระทั่งเมื่ออ้อมโค้งแห่งหนึ่งลงสู่ที่ลุ่ม สายตาจึงแลเห็นรถซุงคันใหญ่ ที่มีไม้ขึ้นไว้มัดด้วยโซ่เหล็กแน่นหนาพลิกคว่ำตะแคงจมอยู่ในดินโคลน ล้อหน้าและหัวเก๋งฟาดไปพาดกับต้นสมอใหญ่จนบุบยับเยิน ชายหนุ่มบังคับรถซุงเปล่าเข้าไปจอดใกล้ๆนึกแปลกใจที่ไม่เห็นรถกว้านสาลี่ ที่หัวหน้าเชี่ยวบอกว่าล่วงหน้าเข้ามาก่อนแล้ว สงสัยไปติดฝนอยู่ตรงไหนซะแล้ว สายันบ่นดังๆแล้วดับเครื่อง ลงจากรถเดินไปดูความเสียหายของรถซุงที่พลิกตะแคงอยู่ หัวเก๋งที่บุบบูดูแล้วคนขับคงจะเจ็บหนักเอาการ โชคดีที่ไม่ตาย พูดดังๆคนเดียว ใจก็นึกถึงเพื่อนร่วมอาชีพ งานขับรถซุงไม่ใช่ของง่ายที่ใครขับรถบรรทุกเป็นแล้วจะทำได้ เพราะรถซุงทั้งหนักทั้งยาว แถมทางในป่าไม่สามารถเรียกว่าเป็นทางด้วยซ้ำป่าทึบหลังฝนในเวลาใกล้ค่ำเช่นนี้มืดสลัววังเวง นกกาและไก่ป่าที่น่าจะขันก่อนเข้ารังนอนก็เงียบสนิท เหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในย่านนี้ เสียงน้ำฝนที่ค้างอยู่ตามใบไม้หล่นเปาะแปะอยู่ทั่วไป บางครั้งเมื่อมีลมเย็นพัดมาก็พาให้บังเกิดเสียงกราดกราวเหมือนฝนจะตกลงมาอีก อากาศยามพลบเยือกเย็นลงอย่างรวดเร็วจนเกือบจะกลายเป็นหนาว สายันเดินสำรวจไปรอบๆแล้วยังนึกไม่ออกว่า ถ้าไม่มีพวกรถกว้านตามมาจะทำยังไง เปียกชื้นเยือกเย็นออกอย่างนี้คงต้องนอนขดในรถอย่างเดียวเท่านั้น ฟืนไฟก็ไม่มี ป่าเปียกชื้นอย่างนี้จะไปหาฟืนได้ที่ไหน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอาหารเพราะเสบียงอยู่ในรถกว้านที่ว่าจะมาถึงก่อน แต่เมื่อรถกว้านไม่มาอาหารก็ไม่มีกิน ยังดีที่ไม่ประมาท ประสบการณ์ในการทำงานในป่ามานับ10 ปี ทำให้รู้จักเตรียมความพร้อมเผื่อขาดเผื่อเหลือ คนขี้โมโหอย่างสายัน เมื่อเจอสถานการณ์คับขันอย่างนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะด่าหัวหน้าด้วยความฉุนเฉียว ห่าเอ้ย ดันให้กูมานอนหิวอยู่กลางป่าคนเดียว มึงนะมึงไอ้เชี่ยว ที่จริงแล้วการขับรถซุงในป่าหาความแน่นอนไม่ได้เรื่องติดค้างกลางป่าเป็นสิ่งที่พบมาจนชิน คนขับรถซุงที่ไม่ประมาท จึงมักมีน้ำและเสบียงของแห้งติดรถไว้บ้างเสมอ แต่คนถือดีอย่างสายันไม่เคยสนใจเรื่องนี้ ดังนั้นเมื่อหิวมากเข้า ก็ทำได้เพียงเดินไปหาแอ่งน้ำแล้วใช้มือวักขึ้นมาดื่มแก้กระหาย ใจก็นึกสาปแช่งหัวหน้าไปต่างๆนานา จ๊ะเอ๋ สายันกำลังก้มลงดื่มน้ำสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงใสๆของเด็กน่าจะเป็นผู้หญิง ร้องทักออกมาจากทางด้านหัวเก๋งของรถซุงที่พลิกตะแคงอยู่ เด็กที่ไหนกันป่าเปลี่ยวอย่างนี้ไม่มีใครสักคน รถกว้านก็ยังไม่มา ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเด็กมาล้อเล่น ด้วยความสงสัยจึงรีบเดินไปทางที่ได้ยินเสียงทันที จ๊ะเอ๋ คราวนี้เสียงเด็กดังชัดเจนกว่าเก่า มันอยู่ใกล้ๆนี่เอง เฮ้ยไอ้หนู อยู่ที่ไหนวะ มาอยู่ที่นี่คนเดียวได้ยังไง ร้องทักออกไป ทั้งที่ในใจยังนึกไม่ออกว่าเด็กคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เดินรอบรถไป2 รอบแล้วยังไม่มีวี่แววของเด็กขี้เล่นเลย สงสัยพ่อแม่มันมาหาของป่าแถวนี้ละมั้ง ชายหนุ่มนึกในใจ แล้วก็หันมาใส่ใจกับเรื่องของตัวเอง ตอนนี้อากาศมืดสนิทแล้ว ป่าหลังฝนเยือกเย็นจับใจ ไฟฉายติดรถมีอยู่แล้วจึงส่องหาฟืนที่เปียกน้อยหน่อย ได้มาแล้วก็จัดการใช้มีดถากเปลือกไม้ออก แล้วเอาวางก่ายซ้อนกันเตรียมก่อไฟ หลังจากนั้นก็ล้วงลงไปในกล่องเครื่องมือรถ เอายางในรถจักรยานยนต์ที่ติดมาสับเป็นท่อนยาวสักคืบหนึ่งสอดเข้าไปข้างใต้สับไฟแช็กจุดบุหรี่จ่อเข้าไป ไม่ช้ากลิ่นไฟไหม้ยางก็โชยฟุ้ง พร้อมกับแสงสว่างค่อยวำแวมขึ้นทีละน้อย พอกองไฟลุกโชนขึ้นมาแล้ว จึงจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เปียกโชกออก ดึงชุดใหม่ที่เตรียมมาใส่แทนที่ ตอนนี้ความหิวเริ่มรบกวนจนท้องร้อง หลังจากดื่มน้ำในแอ่งไปหลายอึกจึงควานหาบุหรี่ออกมาจุดสูบ จ๊ะเอ๋ เอาอีกแล้วไอเด็กซุกซนคนนี้มืดค่ำแล้วทำไมไม่กลับไปหาพ่อแม่ มาเล่นซ่อนหาซ่อนแอบอยู่ได้ สายันตะโกนเรียกไปด้วยเสียงดังลั่น เฮ้ยไอ้หนู ออกมานี่สิ มาคุยกันก่อนสิ น้าจะคุยอะไรกับหนูล่ะ เสียงใสๆถามมาจากความมืดทางหน้ารถซุง เออ คุยอะไรก็ได้ แล้วเอ็งไปหลบอยู่ทำไมมืดๆระวังเสือมาฆ่าไปกิน เสือไม่กินหนูหรอก น้านั่นแหละ ระวังให้ดีเถอะ เฮ้ยอย่ามาแช่งกันสิวะ ไหนออกมานี่สิ หนูต้องรอให้พ่อมาก่อน อ้าว พ่อไม่อยู่หรอกหรือ แล้วเอ็งไม่หิวหรือไง หิวสิ แต่หนูกินอะไรไม่ได้หรอก ต้องรอให้พ่อมาก่อน ด้วยความสงสัยเป็นกำลังจึงร้องบอกไปว่า นี่ไอ้หนูโผล่หน้าออกมาให้ข้าดูสักนิดสิวะ ได้ยินแต่เสียงอยากเห็นว่าเอ็งโตแค่ไหนแล้ว ก็ได้ ถ้านายอยากเห็น นี่ไง ในแสงสลัวของแสงไฟจากในกอง ใบหน้าของเด็กหญิงอายุสัก6 ขวบโผล่ออกมาจากหน้ารถซุงที่พลิกคว่ำอยู่ช้าๆใบหน้าของเด็กน้อยสดใสน่ารัก มีผมจุกเกล้าไว้บนกลางกระหม่อม ผิวพรรณขาวสะอาดหมดจด ไม่น่าเป็นลูกชาวป่าเลยแม้แต่น้อย อ๋อไอ้จุกนี่เอง หน้าตาสะสวยดีนี่หว่า แล้วพ่อของเองไปไหนเสียล่ะ ปล่อยให้ลูกสาวมาอยู่ในป่าคนเดียวได้ยังไง หนูไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก มีเพื่อนอีกตั้งหลายคน แต่น้าไม่เห็นเขาเอง แน่เขาเรียกแล้ว เดี๋ยวหนูไปเล่นกับเขาก่อนนะ ขาดคำใบหน้าที่โผล่มาเพียงครึ่งเดียวก็แวบหายไป แปลกแท้ๆมันมาได้ยังไงของมัน และพ่อแม่อะไรปล่อยให้ลูกสาวมาวิ่งเล่นกันกลางป่ามืดๆค่ำๆอย่างนี้ สายันบ่นพึมพำอยู่คนเดียวด้วยความงุนงงสงสัย สูบบุหรี่ไปใจก็นึกไปต่างๆนานา ขณะที่ป่ารอบตัวเสียงแมลงและกบเขียดพากันเริงร่ากับสายฝน ส่งเสียงร้องระงมอยู่รอบตัว จน3 ทุ่มกว่าแล้ว เมื่อเห็นว่าไม่มีรถกว้านตามมาแน่ สงสัยว่าจะไปพักนอนกันที่ปางไหนสักแห่งหนึ่ง ไม่น่าเลย เล่นปล่อยให้มานอนหนาวอยู่คนเดียวกลางป่า แล้วไอเด็กผมจุกนั่นก็หายเงียบไปเลย สงสัยป่านนี้พ่อแม่มาตามกลับไปที่พักแล้วกระมัง ไม่มีอะไรทำดีกว่าปีนขึ้นไปบนเก๋งรถ ค้นหาผ้าขาวม้าและผ้าห่มเก่าๆที่ซุกอยู่ในซอกหลังที่นั่ง ออกมาคลี่แล้วห่มกันหนาว ด้วยความคิดที่ว่ามีชาวป่าพ่อแม่ของเด็กผมจุกอยู่ใกล้ๆ ทำให้ไม่นึกหวาดกลัวอะไร ทั้งที่ป่าก็เปลี่ยวและปืนสักกระบอกก็ไม่มีติดมา แม้ที่นอนในรถซุงจะคับแคบ แต่ความเคยชินสมบุกสมบันมาตลอด บวกกับความเมื่อยล้าทำให้หลับไปในไม่ช้า เช้าแล้ว สายันรู้สึกตัวลืมตาขึ้นมา เมื่อหูได้ยินเสียงนกกาแว่วมาจากรอบทิศ ชะนีหลายตัวแข่งกันส่งเสียงโหยหวนมาจากทั้งใกล้และไกล หมอกสีขาวโรยตัวล้อมรอบเหมือนกับหน้าหนาว ซึ่งอากาศยามเช้าอย่างนี้ก็ไม่ต่างจากหน้าหนาวเท่าไหร่นัก เดินลงมายืนปัสสาวะที่โคนต้นกระบอก แล้วไปหยิบแกลลอนน้ำขึ้นมาล้างหน้าบ้วนปาก พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นรอยอย่างหนึ่งบนพื้นดิน ไม่ห่างจากรถของตัวเองมากนัก พอเห็นถนัดว่าเป็นรอยอะไร ก็หายง่วงตาสว่างเป็นปลิดทิ้ง บนพื้นดินอ่อนหลังฝน มีรอยเท้าหนักๆย่ำไว้ใหม่ๆ รอยนั้นค่อนข้างกลมใหญ่ขนาดฝ่ามือกลาง มีเล็บ5 เล็บ แต่เห็นชัดเพียง4 ต่อให้คนไม่เคยเห็นก็ต้องรู้ว่ามันคือรอยเท้าเสือ เสือโคร่งขนาดใหญ่เสียด้วย รอยนั้นเดินย่ำไว้รอบรถ ดูแล้วไม่ต่ำกว่า 3-4 รอบ สายันขนลุกเกลียว รู้สึกหนาวราวกับจับไข้ นึกถึงที่เด็กผมจุกพูดไว้เมื่อตอนค่ำ เสือไม่กินหนูหรอก นานั่นแหละ ระวังให้ดีเถอะ เขายกมือขึ้นไหว้ไปรอบทิศ โอ้ยเจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยลูกไว้แท้ๆ เล่นมาเดินรอบรถอย่างนี้ รอดมาได้ยังไงนี่เรา นึกถึงพ่อแม่ของเด็กผมจุกนั่น อยู่กันได้ยังไง เสือรื้อออกเต็มป่าอย่างนี้ ยังไม่ทันสาย เสียงรถยนต์ก็แว่วมาจากป่าด้านนอก รู้สึกใจมาเป็นกอง พวกรถกว้านนั่นเอง เล่นปล่อยให้นอนคนเดียวเกือบเป็นเหยื่อเสือเสียแล้ว เสียงเครื่องยนต์ครางกระหึ่มมาแต่ไกล ไม่ช้าก็ดังขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งในที่สุด รถกว้านที่มีคนงาน 3-4 คน พร้อมเสบียงก็แล่นมาจอดลงตรงหน้า คนขับโดดลงมาถามด้วยความแปลกใจ อ้าว มาถึงตั้งแต่เมื่อไรวะนี่ ตั้งแต่เมื่อเย็นวานนะสิ อดข้าวนอนหนาวอยู่ทั้งคืน ไหนหัวหน้าบอกว่าพวกเองล่วงหน้ามาก่อนแล้วไง ตายกัน พวกข้านึกว่าเอ็งยังไม่มา เห็นฝนทำท่าจะตกเลยจอดพักนอนกันที่ปางข้างนอกโน้น บ้าชิบหาย ปล่อยให้ข้านอนหนาวอยู่คนเดียว ดีที่ยังไม่โดนเสือขาบไปกิน คนงานอีกคนมองหน้าแล้วถามว่า เอ็งกลัวแต่เสือแล้วผีไม่กลัวหรือไง ผีบ้าที่ไหนล่ะ สายันตอบแบบฉุนๆ เอ็งมาดูรอยนี่สิมันเดินรอบรถตั้งหลายรอบข้ารอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ พวกรถกวานพากันเดินไปดูตามมือชี้ พอเห็นว่าอะไรเป็นอะไรก็ร้องลั่น เฮ้ย รอยเสือจริงๆว่ะ มันมาเดินทำไมของมัน แล้วเมื่อคืนเองนอนที่ไหน สายันชี้ไปที่รถ ข้าก็นอนของข้าอยู่บนรถนั่นแหละ ดวงแข็งจริงๆเองนี่ ถามจริงๆ เองไม่กลัวผีมั่งหรือไงวะ จะไปกลัวอะไรมีชาวบ้านมานอนอยู่ใกล้ๆนี่ด้วย ที่ข้ารู้เพราะตอนหัวค่ำ มีเด็กผมจุกแอบมาล้อเล่นอยู่ตั้งพัก อ๋อ อย่างนี้นี่เล่า เดี๋ยวถามหน่อยเถอะ เด็กที่ว่าน่ะเป็นสาวหรือยัง คนขับรถกว้านพูดแล้วทำจมูกฟุตฟิต เฮ้ยเหม็นกลิ่นอะไรวะ สาบเสือหรือเปล่าลูกพี่ คนงานทำหน้าตื่นไอ้บ้า กลางวันแสกๆพวกเราตั้ง 4-5 คน เสือบ้าที่ไหนของมึง เอ ตอนนี้ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกัน เหมือนมีอะไรตายอยู่แถวนี้ คนงานคนหนึ่งทำจมูกฟุตฟิต สายันก็เพิ่งรู้สึกว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจางๆเหมือนกัน คนขับรถกว้านหันมาถาม เมื่อคืนเองนอนอยู่ทั้งคืนไม่เหม็นกลิ่นนี่มั่งหรือไง ไม่เห็นมีกลิ่นอะไรนี่ สายันตอบ แต่ตอนนี้ข้าก็ได้กลิ่นเหมือนกัน เอเหม็นอะไรตายวะ แถวนี้มีต้นบุกหรือเปล่าคนงานอีกคนสงสัยเพราะต้นบุกในป่าเวลาดอกบาน มักจะส่งกลิ่นเหม็นเน่าเป็นการเรียกแมลงให้มาผสมเกสร ไม่มี ป่าทึบอย่างนี้ไม่มีต้นบุกหรอก มาช่วยกันหาสิ มันเหม็นอะไรกันแน่ คนทั้งหมดพากันเดินสอดสายสายตาหาที่มาของกลิ่นเหม็นเน่า เห็นชัดว่ารอยเสือตัวนั้นมันมาหยุดอยู่ที่หน้ารถซุงที่พลิกตะแคงอยู่ คนขับรถกว้านรีบก้มลงไปดู ไม่ถึงอึดใจก็ผงะหงายออกมาด้วยความตกใจ เฮ้ยศพใครวะ นอนตายอยู่ใต้รถนี่ พอได้ยินดังนั้นทุกคนก็กรูกันเข้าไปก้มดูด้วยความตื่นเต้น พอเข้าไปใกล้ กลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมาจางๆก็กลับรุนแรงขึ้น อะไรไม่รายเท่า รอยเท้าเสือโคร่งที่เห็นเดินอยู่รอบรถซุง ปรากฏว่า มันมาทำท่าเหมือนกับหมอบอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย ระวัง รอยเสือมันอยู่ตรงนี้ คนงานคนหนึ่งตะโกนเสียงลั่น บ้า มันไม่อยู่แล้วโว้ย เฮ้ยหรือว่ามันมากินศพนี่ สิ้นเสียงคนขับรถกว้านทุกคนก็เห็นกับตาว่ามีท่อนขาเล็กๆของใครคนหนึ่งซึ่งตอนนี้มันบวมชึง มีรอยกัดแทะกินของเสือจนเหลือแต่กระดูกเป็นช่วงๆไหนไอ้เชี่ยวบอกว่ามีคนขับบาดเจ็บคนเดียวไง แล้วนี่ใครมานอนตายอยู่ใต้รถ สายันด่าหัวหน้าตัวเองแล้วทำหน้าเหมือนโดนผีหลอก ใช่ หัวหน้าบอกว่าคนขับบาดเจ็บคนเดียว แต่ศพนี่แสดงว่ามีคนนั่งมาด้วย เฮ้ยมาช่วยกันงัดออกมาโว้ย คนที่ทำหน้าเหมือนจะเป็นลมเสียให้ได้ ตอนนี้ไม่มีใครนอกจากสายัน เพราะไม่รู้ตัวเลยว่า มานอนเฝ้าศพอยู่กลางป่าคนเดียวทั้งคืน นี่ถ้ารู้เป็นไม่ยอมอยู่เด็ดขาด สงสัยจริงๆแล้วไอเด็กหัวจุกเมื่อคืนมันไม่กลัวผีหรือไง แล้วมันมาจากไหนของมัน เพราะฝนที่ตกลงมาทำให้ดินร่วนซุย คนงานจึงช่วยกันใช้ใบไม้รองมือแล้วลากศพคนตายออกมาจากใต้รถช้าๆสายันเป็นคนที่อยู่นอกสุดเพราะยังทำใจไม่ได้กับการที่รู้ตัวว่านอนอยู่กับศพทั้งคืน พอศพถูกลากออกมาจากใต้รถ คนขับรถกว้านก็ตะโกนถามด้วยความตื่นเต้น ขณะที่สายันเดินออกไปอาเจียนด้วยความคลื่นเหียน เฮ้ย ในเมื่อตะกี้เองบอกว่ามีเด็กผมจุกมาล้อเล่นกับเองหรือ สายันอาเจียนโอกอากอยู่พักหนึ่งก่อนจะเดินกลับเข้ามาช้าๆสายตายังไม่ยอมมองศพ ใช่ เองถามทำไม มันเกี่ยวอะไรกับศพนี่ด้วย พวกคนงานทำหน้าเหมือนถูกผีหลอกคนขับรถกว้านชี้มือไปที่ศพและบอกว่า เองดูศพนี่สิ ใช่ไอ้คนที่มาล้อเองเล่นหรือเปล่า สายันหันหน้าไปมองดูศพช้าๆพอสายตาพบกับภาพเบื้องหน้าก็ตาเหลือกตะโกนออกมาแทบไม่เป็นภาษาคน เฮ้ยไอ้จุก ใช่เอ็งจริงๆด้วยโอ้ยกูจะเป็นลม พูดจบสายันก็มีอาการหงายหลังพลึงพรรคพวกต้องรีบตรงเข้าไปประคองกันเป็นโกลาหล เรื่องนี้มากระจ่างเอาในวันต่อมา เมื่อพากันนำศพเด็กผมจุก ลูกสาวของคนขับรถซุงที่คว่ำออกมาจากป่า ปรากฏว่าคนขับพ่อของเด็กที่เจ็บหนักไปตายที่โรงพยาบาลวันเดียวกับที่นำศพเด็กออกมานั่นเอง คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือสายันที่นอนเฝ้าศพอยู่คนเดียวทั้งคืน แถมผีไอ้จุกยังแอบมาล้อเล่นอยู่ตั้งพักใหญ่ หน้าตาซุ้มเสียงของเด็กยังติดตาติดใจอยู่ไม่ยอมหาย เด็กหญิงตัวเล็กผิวขาวสะอาดหน้าตาสดใสน่ารักมีผมจุกเกล้าไว้กลางกระหม่อม หลับตาลงครั้งไรก็เห็นหน้านั้นทุกครั้ง โดยเฉพาะเสียงใสๆที่ล้อเล่นอย่างสนุกสนาน คำว่าจ๊ะเอ๋ เหมือนตามหลอกหลอนจนไม่เป็นอันกินอันนอน สายันลางาน3 วันแล้วไม่ทำอะไร นอกจากนั่งกินเหล้าจนตาแดงก่ำ ใครมาก็ด่าหัวหน้าเชี่ยวให้ฟังอย่างโกรธแค้นว่าแกล้งให้ตัวเองไปนอนเฝ้าศพอยู่ในป่าทั้งคืน